สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งช่อง SunMaster TV วันนี้เราอยู่ในเกมสยองขวัญสั้นๆอีกแล้วชื่อว่าเกม mannequin หรือก็คือหุ่นลองเสื้อนั่นเอง ซึ่งผมเห็นครั้งแรกเนี่ยผมไม่อยากโหลดมาเล่นเลย เพราะว่าแม่งหุ่นลองเสื้อแม่งโคตรน่ากลัวเลย คือคือคุณคุณลองนึกดิ คุณหลงทางกับแม่ตอนเด็กๆห้าขวบแล้วคุณแบบว่าเจอหุ่นลองเสื้อลายล้อมคุณน่ะ คุณจะรู้สึกยังไงอ่ะ เออ น่ากลัวที่สุดเลยอ่ะ ฉะนั้นแล้วผมคงไม่ต้องเกริ่นอะไรมากนะ ก็กดสตาร์ทกันเลยอ่ะ คือคือหุ่นลองเสื้อมันไม่ต้องแบบ มันไม่ต้องมีเรื่องราวมันก็น่ากลัวได้คุณ
Well, this store isn't at all what I pictured.
อันนี้ลูกค้าเราเหรอ เอิมเนี่ยเหรอ ร้านค้า
Um, excuse me, but
ฮะ ฉันไม่ค่อยชอบเลยมันไม่เหมือนอย่างที่
it shouldn't matter if I bought these clothes three months ago.
หวัง เออ ฉันฉันว่าฉันเคยซื้อเสื้อเมื่อ
So cursed.
สาม
And this store as well.
ใช่ ฉันขอสาปแช่งเลยของคุณภาพมันแย่มาก คือมึงไม่ให้เวลากูแปลเลยอ่ะ
<sighs> Like I even care to make any
โอ้โหแหลกมากเลยนะ
Go home, old lady.
อะไรวะเนี่ย โดนลูกค้าบ่นอีกแล้วงั้นเหรอ ฉันว่าฉันควรจะกลับบ้านได้แล้วนะ ปล่อยอีป้าแก่ๆนั้นไปเถอะ คือไม่ให้เวลาผมแปลเลยอ่ะเมื่อกี้โอ้ย
What the hell?
shit man ไฟดับ
I need to check the circuit in the back.
ฉันควรจะไปเช็คเอ่อเบรกไฟหน่อย คือคือเอาจริงๆนะ คือมึงให้เวลากูแปลหน่อยก็ได้นะ แต่ผมก็พอจะรู้แล้วแหละว่าเอ่อตัวเราอ่ะมันอยากจะกลับบ้าน เพราะว่ามันหมดกะแล้ว ก็ต้องมาเจอกับอีหุ่นลองเสื้อนี่อีก เกมค่อนข้างกระตุกมากเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นที่คอมผมหรือว่าอะไร เพราะเล่นเกมอื่นก็ไม่เห็นเป็นไรเลย เฮ้ย อะไร เสียงอะไรเนี่ย
What just happened?
เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ อย่านะ มึงอย่าขยับนะ กูกลัวหุ่นลองเสื้อ สุดๆเลยแหละ แหลกมาก แล้วเบรกเกอร์อยู่ไหนฟะ นี่ปะ กด E เพื่อเปิด
Locked.
เอ้ย มันล็อกว่ะ
So electric doors are out too.
อืม ดูเหมือนว่าประตูไฟฟ้า จะใช้งานไม่ได้นะ
I got the master key at the desk.
ฉันต้องหากุญแจ master ที่อยู่ที่โต๊ะของฉันเพื่อมาเปิดมัน โอเค เข้าใจได้ วิ่งได้อยู่นะ ผมว่ามันคงไม่มีอะไรแย่ๆเกิดขึ้นหรอก ใช่ไหม เฮ้ย มันขยับตามว่ะ ไม่ใช่ละ ผมผมจำได้ว่า นี่ไง อย่างที่คิดเลยอ่ะ ถ้าเราหันหลังให้อ่ะ มันจะเกเราอ่ะ อย่านะเว้ย อุ้ยไม่ตลก แถมเกมกระตุกด้วยนะ โอเคเราได้กุญแจมาละ ไม่ตลกเลยอ่ะน่า ผมจำได้ว่ามันไม่เคยอยู่ตรงนี้ เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใกล้เกิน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 มึงบล็อกทางกูด้วยนะ ไม่เอา อย่าเล่นอย่างนี้สิลูก เฮ้ย เฮ้ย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 ใกล้เกินใกล้เกินโอ้โหต้องเดินถอยหลังอย่างเดียวเลยนะนี่ โอ้ย โอ้ยสยองเหลือเกิน ความสยองนี่มันแย่ที่สุด อุ้ยอุ้ยอุ้ยใกล้ใกล้ไปพี่ใกล้ไปใกล้ไป ไม่เอานะอย่ามาทัชอย่ามาแตะอย่ามา <laughs> ท่ามันทุเรศมาก น่ะ ดูดิ ความความขี้โกงของแม่งคือเราพลาดสายตาไม่ได้เลยแม้มันจะตุยตูด เชื่อไหมกลับมาที่เดิมนั่นไงกูว่าละนั่นไง เอากูวิ่งอ่ะอ่ะกูวิ่งอ่ะเอาดิมึงเอาดิมึงตามกูดิมึงตามกูให้ทันดิเออนั่นแหละ อย่านะอย่านะอย่ามานะอย่านะอย่านะ จับตาดูอยู่นะไอ้น้อง แล้วมันแหลกมันแหลกอะไรขนาดนั้นวะกูไม่เข้าใจเลย เฮ้ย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 อย่าเข้าข้างหลังไอ้น้อง อืม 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 คือไปทางไหนเว้ยประเด็นอะ อ่ะกูหนีมึงเลยกูหนีมึงเลย กูหนีมึงเลย อ่ะกูหนีมึงอ่ามึงจะตามทำไมมึงตามไม่ทันหรอก กด E กด E เลยน้อง กูสับเบรกเกอร์ได้ละ
Let me try to fix this.
ขอลองหน่อยแล้วกันนะ เออจะฟักจะเอ๋ จะเอ๋ ไหม
Nothing seems to work.
ปะโถเอ้ยใช้งานไม่ได้เลยไร้ประโยชน์จริง
I'll leave to the exit back here.
ฉันว่าฉันจะหาทางออกที่อยู่ข้างนอกแล้วกัน นะ
Someone else can fix this tomorrow.
บางทีอาจจะมีช่างมาซ่อมในวันพรุ่งนี้ โอเค นี่ไงเราจะออกทางออกทางนี้นะ กด E เพื่อเปิดโอ้โหโห โอ้โห กูเป็นลมได้ปะ กูเป็นลมตรงนี้เลยได้ปะ คือทำทำยังไงดีอะคุณ อ้า โอ้โห เฮ้ย แม่งเต็มเลยอะ แม่งเฮ้ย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 ไม่ตลกไม่ตลก ช่วยด้วย โอ้ยเหมือนทางออกมันจะห่างออกไปเรื่อยๆเลย กด E เพื่อที่ออก โอ้
Oh my god.
กูวิ่ง พระเจ้าช่วย กล้วยโจ๊ก
What is this place?
โอ้ ที่นี่มันที่ไหน ที่นี่มันที่ไหน ไม่เข้าใจเลย มันเกิดอะไรขึ้น อย่าว่าแต่คุณเลยครับ คุณคนขาย ผมก็กลัวเหมือนกัน อ้า มันมาแล้ว มันเดินตามมาไม่หยุดเลย ถึงเราจะจ้องมันแค่ไหนก็ตามที โอ้โห กูวิ่งเข้าคอมเลยค่ะ กูวิ่งอ้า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 อย่า อย่า อ้า อ้า อย่าเกกู กูขอร้องล่ะ โอ้ please ไอ้แม่งช่วยด้วย หุ่นลองเสื้อมันเกผม โอ้โห please กูขอร้องล่ะ exit อ้าว ทางออกปลอม เรียบร้อยเลยครู เฮ้ย มีอะไรที่ช่วยเราได้บ้างเนี่ย อย่า ไปยัง กระตุกเหลือเกิน ไม่ใช่ทางนี้เหรอ อย่านะ ทางนี้ใช่ไหม อยู่ไหนอ้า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  อ้า อ้า โอ้ยช่วยด้วย หุ่นลองเสื้อมันมาแล้ว เฮ้ยมันวิ่งเร็วจังวะ อุ้ย โอ้โห ไม่รอดอ่ะคุณ กูยอมโดนมันหลอกดีไหมหรือว่าไง เอาหาย หายเลยค่ะ นี่อะไรอ่ะ อุ้ย ไม่เอาอ่ะกลัวแล้ว โอ้อย่าอย่าทำค่อยเลย เหมือนอยู่ในแบ็กรูมเลยอ่ะ แม่งอย่างกับเขาวงกต อยู่ไหนวะ ไม่เอานะ ทางนั้นไม่ใช่ทางออกใช่ปะ ก็ต้องเป็นทางอื่น นี่เหรอ ไม่ใช่นะเราเคยมาแล้วอ่ะมันไม่ใช่ทางออกเว้ยคุณ อุ้ยเสียงมัน นี่ปะ นี่ปะทางออก ต้องใช่แล้วแหละ ไม่ใช่อ่ะ ทางนี้หรอ ทางนี้ปะ โอเค รอดยัง ห้องลองเสื้อ อุ้ย รอดโอ้ย อุ้ย โอ้โห กูนึกว่าจะรอด แม่งโดนอยู่ดี จบแล้วกับเกม mannequin โอ้โห ก็ อืม มันตรงไปตรงมาดีแฮะ ก็คือ ไม่รู้จะสรุปเนื้อเรื่องยังไงเลย มันมันตรงไปตรงมามากอะคือแบบว่าเราหนีไอ้หุ่นเกย์นี่ แล้วก็ นึกว่าจะรอดแล้ว เราก็โดนเกย์อยู่ดีนะ โดยหุ่นหลายตัวนะครับ เข้ามาลุมเราเลย เออ ก็น่าจะสร้างมาเอาไว้แบบ คนที่แบบว่ากลัวหุ่นลองเสื้อนะ ให้แบบเกิดความสยดสยอง แล้วมีอะดรีนาลีนสูบฉีด สำหรับเกม mannequin ก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืม เอ่อ กดไลค์ หรือกด sub หรือคอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างก็ได้นะ กูกลัวมากเลยอ่ะ ไอหุ่นลองเสื้อเนี่ย น่ากลัวจริงๆเลย